ใบเฟิร์นอีก5 นาทีพร้อมนะคะ
ลาออกจากการเป็นเฟิร์นสักวัน จะได้ไหมนะ
พี่สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยไหมคะ คือพี่คะควร standby ตรงนี้ได้เลย
อ่ะใบพัดพร้อมแล้วค่ะใบพัดพร้อมแล้วเริ่มเลยเริ่มเลยค่ะด่วนเลย กล้องมาเลย
ลาออกจากการเป็นเฟิร์นสักวัน จะได้ไหมนะ
Sound speed vivo take หนึ่ง น้องเขาเล่นดีนะพี่ ดีเลย ขึ้นกล้องด้วย
ไม่ว่าจะเป็นอะไร เฟิร์นก็เป็นในแบบที่ตัวเองเป็น เพราะเนี่ยแหละ คือธรรมชาติของเฟิร์น ได้ enjoy กับทุกบทบาทที่เป็นตัวเอง
ใบเฟิร์นพร้อมแล้วนะคะ
คมชัดทุกโมเมนต์ที่เป็นคุณ vivo V23e 5G 44 ล้านพิกเซล Natural Portrait Selfie